ก็เดี๋ยวจะอันนั้นแล้วนะครับใครล่มหรืออะไรทีมงานออกนะเหลือไว้หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราได้แข่งต่อนะครับมันเลทมาเยอะคุณผู้ชม ป้ายหนึ่งนาทีครับป้ายหนึ่งนาที start your engine start your engine ป้ายหนึ่งนาที start your engine มาครับเหลือสิบรอบนะครับเหลือสิบรอบ ตอนนี้คือในสนามมีปัญหาเรื่องฟังวอลแล้วครับอย่างนี้เเจ้าหน้าที่ครับใครไม่เกี่ยวข้องอย่าให้เดินผ่านหน้า ห้องผ้ากับห้องสนามได้ไหมครับ มีเชือกกั้นอยู่ครับ ไปครับ Formation Lap ครับ Formation Lap Formation Lap ครับ Formation Lap โอ้โห ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดครับคุณผู้ชมครับทุกอย่างเริ่มใหม่หมดนะครับรถเหลือสิบรอบครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ ซี ซี แรงที่สุดในการแข่งขันในรถยนต์ นะครับ โอ พี นั่นเองครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่านะครับสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับผม
พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เพชรทองครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ครับสททครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand นะครับแล้วก็ภาครัฐและเอกชนนะฝ่ายนะจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกท่านนะครับและพี่น้องสื่อมวลชนนะมาเยอะทีเดียวนะครับที่มาเผยแพร่และทำข่าวนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว อ่ะมาดูกันครับ มาครับ ตอนนี้นี่คือจุด เอ็ม พี เจ็ด นะครับ ตรงศูนย์วัฒนธรรมเป็นการยูเทิร์นกลับมาในเขาเรียกว่าโซน
ครับผม
Yellow Zone นะครับ ห้ามแซง ทุกกรณี นะฮะ ถ้าแซงก็อาจจะให้ในสนามพิจารณาปรับโทษว่ากันไป นะครับ เอฟ ซี Batman มาแล้วครับ เอฟ ซี Batman รับแลกกาลาดครับ by next week ครับ คุณสุภัทรานะครับ แล้วก็ บวรวิทย์ไกรรอดนะครับ ลุงเปอร์ไม่อยู่ไม่ใช่เหรอเปอร์ไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
ลุงเปยอยู่โรงพยาบาลนะผม
เอาละครับ safety car ดับไฟครับ ป้าย ทู by ทู ครับคุณผู้ชมครับ หวังว่ารอบนี้คงไม่มีเหตุใดๆครับ ขอให้ไม่มีเหตุใดๆครับ เดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันกันครับ ในรุ่นนี้ครับ โอ พี ครับ เพราะเรายังมี Academy อีก โอ เอฟ อีกนะครับ แล้วก็ โอ เค หนึ่ง โอ เค สอง นะครับ คุมเกมการออกตัวโดย ตีอดิศักดิ์นะครับ แล้วก็เก้าตีภพครับ safety car เข้า pit ครับ มาดูการปล่อยครับ ฟาอีทว่าจะแดงดับไหมครับ
ครับผม เอาครับผมสัญญาณไฟแดงดับเปิดเกมแข่งขัน Open ครับผม PTT LUBRICANT ครับ โอ พี มาแล้วครับผมอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญครับผมชูดออกมาได้ดีตรงนี้ ตีภพสิริปุลตามด้วยบอยกระจรศักดิ์ครับผมตรงนี้
ใจเย็นๆครับ ขอให้เคลียร์นะครับ ขอให้เคลียร์ทุกจุดนะครับ ขอให้เคลียร์ นะครับ ขอให้เคลียร์ครับนะทีหนึ่งโอเคครับ แบบนี้เคลียร์ครับแบบนี้เคลียร์
โอเค
โอ้โห จังหวะนี้ดีครับ มาแล้วครับ มากับหัวรถจากกันเลยทีเดียว ตอนนี้ครับ โอ้โห ก้าวโปรเกรสแรงขึ้นมาครับ ดันมาแปะกับอติศักดิ์แล้ว มาจังหวะนี้ครับ เข้า chicane ครับ เข้า chicane ผ่านพ้นไปได้ครับ หมดไหม เอาแล้วครับ ช่วงนี้เป็น yellow zone ครับฟาอีท
เอาครับผม Yellow Zone ตรงนี้ยูเทิร์นหน้าสุวรรณธรรมมาแล้วครับผม จะทิ้งระยะห่างเลยไหมอดิศักดิ์ตั้งบุญเจริญเข้าก่อนตรงนี้ครับผม
ต้องอย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เก้าโปรเกสต้องเกาะให้ติดครับ เพราะว่าเวลาเขาใกล้เคียงกันจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ทั้งเก้าโปรเกสและเจ้าเพียว แล้วก็อติศักดิ์นะ อติศักดิ์ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ห่างกันไม่มี จุดเอง
จุดเสี้ยวครับผม
นะจุดเสี้ยวจริงๆ มาดูทางตรงครับ สปินออกมาครับ เคแมนครับ
ออสเคแมนครับผมจี
นี่ครับ จีทีโฟร์
ดีโฟร์
ครับจี ที โฟร์ อ้าว
เอา
แหม่กำลังดูมันๆครับ มารถไฟซะแล้ว ดูจังหวะนะครับสวิต
เอาครับหนึ่งรอบผ่านไม่มีปัญหาใดๆตอนนี้ครับผมเก้าโปเกตครับ เหมือนโดนยืดออกมาเล็กน้อยครับผม
มันไม่น่าห่วงนะครับเดี๋ยวว่าชิดเคนพอชิดเคนแล้วก็เข้าโซน
อ่า
yellow zone
yellow zone นะผม
มันก็จะเข้ามาใกล้กันอีกนะครับลองสังเกตเกมดีๆครับคุณผู้ชมลองสังเกตเกมดีๆ นะครับพอพอ yellow zone เนี่ยจุดนี้ซึ่งเป็นจุดยูเทิร์นเนี่ย รถคันหลังมีโอกาสที่จะเข้ามาใกล้ชิดให้มากที่สุดครับเห็นไหมครับพอแล้วหลังจากนี้พอ green zone เนี่ยต้อง sprint หนีออกไปครับออกให้เร็วครับเข้าช้าออกเร็วครับ ต้องอดทนครับรอไปเรื่อยๆดูจังหวะว่าเขาพลาดเมื่อไหร่ นะถึงจะแทงแซงกันได้นะครับมาครับก้าวโปรเกสจากไว้ครับ ออกพยายามไล่กดดันไปครับกับอดิศักดิ์
เอาไปครับผมเข้าสู่ทางลงตอนนี้เวลาเพียงรอบแรก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นครับพี่ป๊อป
ต้องบอกว่าอดิศักดิ์ครับตอกเวลาที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าโปรเกสก็หนึ่งศูนย์หนึ่งส่วนพีรพงศ์ครับเจ้าเพียวหนึ่งศูนย์สอง
อ่าพี่บอย
พี่กับพี่บอยหนึ่งศูนย์สาม
โอ้แบทแมนนะครับวันนี้รถมีปัญหาจริงๆครับผม
น้องแบทแมนมีปัญหาแล้วครับแบทแมน แบทแมนมีปัญหาแล้วนะครับ เอ่อ
เอาครับผมเข้าสู่ชิดเคนครับผม โอเคโอ้โหดิศักดิ์เข้าเนียนตามากนะ
ก็ต้องรบกวนนะครับใครไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องลงไปใกล้นะฮะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่ควรลงไปเลยเด็ดขาดนะครับ งงเลยครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ลงไปได้ไง นะในสนามดูดีๆนะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ ดูในรอบนี้ครับเวลาจะเร็วเกินเกิดขึ้นหรือไม่ครับมาแล้วครับก้าวโปรเกสใกล้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหและชิดติดมาเลยครับผมดูครับรอบนี้ใครจะเร็วกว่ากันครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับทางตรงยาวๆแบบนั้นครับสี่ร้อยห้าสิบเมตร
ครับผม
สี่ร้อยห้าสิบเมตรแล้วต้องมาเบรกหนักๆครับ speed มาเต็มที่เอาแล้วครับเริ่มเข้ามาชิดครับฟาอีทเข้ามาชิดไหม
เอาผม ไล่เรียงกันสามคันเริ่มติดกันมาแล้วผมรอบรอบล่าสุดอดิศักดิ์ช้าไปหนึ่งวิแต่พี่ก้าวเร็วขึ้นหนึ่งวินะผม ดูครับเริ่มชิดติดมาแล้วครับผม
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้สามคันหน้าเนี่ยครับหนึ่งศูนย์หนึ่งทั้งสามคันครับหนึ่งศูนย์หนึ่งทั้งสามคันครับตอนนี้ต้องการคือใครพลาดมากกว่ากันแล้วครับตอนนี้กลายเป็นว่าสามคันหน้าครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามคันเลยครับเอาแล้วก็โปรเกสจังหวะนี้แหมสะบัดไปหน่อยครับ ทำให้ ตีอดิศักดิ์ยืดออกมาได้นิดนึงครับ อ่ะมาใครชอบสีเหลืองใครชอบสีเขียวใครชอบสีน้ำสีน้ำเงิน
อ่าหรือสีเงินเออ
มาเลยครับ Power Ranger กันเลยนะฮะ
แปลงร่างครับผมแปลงร่างไปฮะ
แปลงร่างนะครับนี่ยอดมนุษย์นะฮะยอดมนุษย์
ขึ้นรถไปด้วยกันนะผม มาครับเข้าสู่ทางตรงแล้วผมตรงนี้รอบที่ผ่านมา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กันทั้งสามคันยังไม่มีการตอกเวลาดีกว่านี้ครับผมตอนนี้
คือเพราะทุกอย่างมันเท่ากันจริงๆครับก็รอที่ว่าใครพลาดมากกว่ากันแล้วครับ เนี่ยพอในช่วงโค้งเราจะสังเกตว่าอดิศักดิ์เนี่ย แล้วพอมาทางตรงอ่ะจะสปรินต์หนีออกไปได้ดีกว่านิดนึงครับแต่อย่าลืมพอมันถึงจุดที่เป็น yellow zone ทุกอย่างมันก็จะมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหนีก็ต้องหนีให้ขาดมันมันลำบากนอกจากจะไปเจอรถช้า
ครับผม
นะครับ chicane ตรงนี้ครับผ่านไปได้ดีฮะทั้งสามคัน นะครับ เอาละ yellow zone อีกครั้งหนึ่งครับไฟอีท
Yellow Zone นะติดกันอย่างที่พี่ป๊อปว่าจริงๆครับผมแต่อยู่ที่ว่าใครจะออกไวกว่าครับผม
นี่ฮะ โอ้ต้องระวังนะในมุมนั้นนะผมเป็นห่วงมากเลยนะครับตรงยูเทิร์นนะครับตรงนั้นมันตรงที่จามสินเกิดเหตุเลยอย่าให้ใกล้ได้ไหมฮะ
อืม
ฝากทีมงานดูหน่อยนะฮะตรงยูเทิร์นนะครับอย่าให้ ยืนใกล้เลยนะครับถอยห่าง barrier เยอะๆหน่อยครับ
ไปครับเหลืออีกแค่ห้ารอบสนามเดินทางกันมาถึงครึ่งทางแล้วตรงนี้ครับผม
ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าความ เขาเรียกว่าเวลาที่ให้โอ้ห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สี่อ่ะ
โอ้โห
เอาแล้วครับตอนนี้ก้าวโปเกตเหมือนขยับเข้ามาอีกนิดนึงครับแต่ว่า อดิศักดิ์ก็ยังสปรินต์หนีอยู่ไม่ได้ครับ ตอนนี้พี่บอยมีปัญหาแล้วครับกระจรศักดิ์คนแบบทำไมเวลายืดลงไปเรื่อยๆแต่พี่บอยห่างแค่วิเดียวเองนะ
วิเดียวครับผม
พี่บอยห่างแค่ศูนย์สองเองนะ
ศูนย์สองเออ ติดกันหมดฮะติดกันหมดครับผม
เนี่ย เนี่ย นะครับ
โอ้โห
ดูดีๆนะฮะตรงนี้นะฮะ
จุดนั้นนะครับผมเออเจ้าหน้าที่นะครับผมฝากดูแลด้วย
นี่เจ้าเจปรมะอยู่ตรงนี้ครับ อีโคพอยต์ครับตรงนี้เป็นจุดที่เจ้าต้องเข้า pit lane ครับโยกออกมาครับโยนออกมาครับ ไล่เข้ามาเอ้าชิดเข้ามาอีกนิดนึงครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับแหมเสียงมันเล้าใจจริงๆครับคุณผู้ชม
ทางตรงนี้ยืดออกมาครับผม
บอกเลยอ้าว มาต่อไปครับตอนนี้เพียวก็ยังยังขึ้นไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าก้าวก็ยังไม่ไปก็คืออู่เดียวกันแหละ
เอออู่เดียวกันนะครับผม
นะครับ เดี๋ยวถ้าเพียวบอกว่า
เด็กซุ้มนะ
ก้าวอากายยังไม่ได้เดี๋ยวเราขอกลับไปหวดนะ
อ่า และมาเจอรถช้าแล้วครับพี่ป๊อปด้านหน้าครับผมก่อนเข้าชิดเคนตรงนี้ครับผม
เอาแล้วสิเอาแล้วสินี่แหละครับคุณผู้ชมมาดูแล้วครับที่ผมบอกว่าถ้าเจอรถช้าเมื่อไหร่
อ่า
สนุกครับตอนนี้มาเจอหมายเลขสิบแปดครับที่อยู่ข้างหน้าเอาแล้วสิ จิตยุทธเลาหโชติและมีใครอีกคันหนึ่งเจ้ากิจสุกิจตันตสิ ต้องเปิดทางให้เพื่อนครับต้องเปิดทางให้เพื่อนโอเค
โอเค
เขียวครับธงเขียวไปได้และเนี่ยฮะได้จังหวะแล้วเห็นไหมครับเพราะตรงนี้ครับใช้โอกาสตรงนี้
นี่แหละครับผม
ทำให้เขาไปได้เลยนะครับก้าวก็ต้องเสียเวลายืดออกไปนะครับ เอาแล้วครับนี่แหละครับนี่แหละครับตรงนี้ เขาเปิดทางอะเปิดทางให้อยู่แล้วครับแต่เป็นจังหวะที่มันจะทางเปิดเนี่ยมันจะตอนไหนนะฮะ
อ่าจังอ่า เรียกว่าอดิศักดิ์ตัดสินใจได้ดีเลยครับผม
ก็ช่วงยิงจังหวะเข้าไปก่อนแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเข้ากัน
เดี๋ยวไป yellow zone ใหม่
ในยูเทิร์น เอ้าเฮ้ยทำเป็นเล่นเหลือสามรอบแล้วคุณผู้ชมเหลือสามรอบสุดท้ายแล้วนะครับใครเป็นกองเชียร์อติศักดิ์ครับก็ B-Quik Absolute ครับมาเลยครับกับเก้าโปรเกสจากไวเลสทีมและ เจ้าเพียวครับพิริยพงศ์กังวานสุระครับจากโวโทนิกครับ เอาเจอธนินพัฒน์กล้วยเนียมข้างหน้าอีก
เจอตัดกล้วยนี่เฮีย
เจอธนินพัฒน์กล้วยเนียมอีกข้างหน้าอีกยังไงล่ะทีนี้ โอ้โหเหมือนเหมือนธนินพัฒน์ก็พยายามจะเห็นแล้วเห็นธงฟ้าแล้วเดี๋ยวหลบให้เดี๋ยวต้องพยายามหลบให้ในทางตรงนะครับ
โอ้โห แต่ต้องครับเมื่อวานนี้ เอฟ ซี มาเยอะเลยนะครับผม
นี่ฮะเปิดทางแล้วนะรถเร็วกว่าไปได้เลย โอ้โหแบ็คทีนะครับนี่ครับ Cayman จี ที โฟร์ ครับ Cayman จี ที โฟร์ ซุปเปอร์คาร์ครับ ระดับซุปเปอร์คาร์จาก B-Quik Absolute Racing ตอนนี้ยืดออกไปเลยเนี่ยเพราะมันมีจังหวะที่ที่ต้องแซงนะฮะเพราะที่แซง
ยืดครับผม มันจังหวะนั้นนั่นแหละพี่
ถ้าเป็นแบบนี้นะอีกสองรอบนะคุณผู้ชมนะ ก็ขอให้ เขาเรียกอะไรไม่มีเหตุอีกอะเดี๋ยวไม่มีเหตุมาก็ต้องมาช้ากันตรงนี้อีกนะครับ
ไม่มีเหตุครับผม อย่างนี้
ยังมีสองวันยังมีสองวัน
อืมอดิศักดิ์ตั้งบุญเจริญก็อาจจะลุ้น double แชมป์ได้เลยนะครับผมตอนนี้
เหรอ
ในวันนี้นะ
อ๋ออันนั้นอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
รุ่นเอฟ สอง เอฟ ห้า อันนี้เป็นรุ่น Open
อ่าเอฟ สองเอฟ ห้า Open อ่า
อันนี้ก็ต้องมาดูว่ารุ่น Open เนี่ยเขาจะจะได้อีกหรือไม่ครับ
กำลังจะรับป้าย Final Lap แล้วนะครับผม
หลายคนสงสัยว่าเก้าโปรเกสใช้เครื่องอะไรฮะเครื่อง K ฮะ แล้วไปถ่ายทำไมอ่ะ เอ้ยไปดูผู้นำหน่อยครับไปดูผู้นำหน่อยครับ สวิตผู้นำครับ สวิตผู้นำครับ โอ้โหอยู่นี่
โอเค
อยู่นี่ครับ
รอบสุดท้ายแล้วผมมีแค่ไม่กี่โค้งครับ
Final lap ครับ Final lap ครับโอ้โหหมีบางกรวยเอาแล้วสิแล้วมาช้าตรงนี้แล้วจุด yellow zone โหตายแล้วแซงก็ไม่ได้
ก้าวต้องเร่งแล้วผมโอ้โห
ยังไงแล้วเนี่ยเอาคุณผู้ชมเอาแล้วครับตัวแปรอยู่ตรงนี้ครับก้าวโปรเกสมาติดแล้วเอาแล้วรอจังหวะดีๆนะครับถ้าจังหวะที่เป็นธงเขียวเมื่อไหร่แล้วถ้าแซงได้ทิมได้เมื่อไหร่ครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมมาลุ้นกันครับโค้งสุดท้ายครับเข้าสู่
เอาครับผม
green zone หรือยัง green zone หรือยังแล้วไม่ยอมหลบด้วยเปิดทางเปิดทางได้ไหมเปิดทางให้แซงแล้วเอาเก้าเก้ามาทันไหมโอ้โหเก้ามาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วเอาแล้วครับกันชนหน้ามาแล้วครับต่อแล้วคุณผู้ชมครับดูครับมาแล้วออกมาแล้วใส่ไปใส่ได้เลยใส่ได้ไหมได้ไหมเอาอีกนิดเดียว
โอ้ย โอ้ย ไม่โอ้
โอ้
ย
โอ้โห เกือบไปแล้วครับ อีกนิดเดียวครับกาโปเกเกือบทำความสำเร็จครับ แม่ ตายแล้ว หัวใจจะวาย โอ้โห
ตัวแปรเยอะครับผมสนามแห่งนี้
อดิศักดิ์ครับตั้งภูลเจริญครับ ชนะแบบนำม้วนเดียวจบครับ นี่ครับจาก B Quick Absolute Racing ครับหนึ่งนาทีศูนย์หนึ่ง จุดหนึ่งสองหนึ่งครับ ส่วนเก้าโปรเกสครับแหมต้องบอกเลยครับปรบมือนักแข่งหน่อยนะ เยี่ยมจริงๆครับ ตีภพศิริปุลสู้สุดฤทธิ์ครับ ลุ้นกันโค้งต่อโค้ง นะครับ เยี่ยมครับปรบมือนักแข่งด้วยนะครับปรบมือนักแข่งกันหน่อยครับ ขอบคุณมาก มันไหมครับ นี่โบกมือนักแข่งนะครับเออ นี่แหละครับ โอ้โห คือจริงๆอะฮะเวลาเขาวิ่งเท่ากันเลยนะสามคันแรกนะคุณผู้ชมนะ ศูนย์หนึ่งทั้งทั้งสามคันนะครับแล้วก็พี่บอยกระจรศักดิ์เนี่ยศูนย์สองคือมันห่างแค่เสี้ยววินะเราเห็นอย่างเงี้ยมันเหมือนภาพห่างไกลจริงๆเสี้ยววิเองนะครับ เลสลีซอครับอันดับหนึ่งครับ อาดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญครับอันดับสองตรีภพศิริปุลอันดับสามเป็นของพิริยพงศ์นะครับอันดับสี่พี่บอยกระจรศักดิ์ครับอันดับห้าเป็นของเจ้าเจปรมะบุญยภูวกิจครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์แล้วก็ฟังบทสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปต่อเลยนะครับ